เปิดความลับที่ธนาคารไม่เคยบอกคุณ ผ่อนบ้านยังไงให้หมดเร็ว ยกมาให้ 4 วิธีค่ะ ไปดูกันเลย วิธีที่ 1 นะคะ ผ่อนค่าบ้านเกินทุกงวดนะคะ เท่าที่จะทำได้ หรือบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ ถ้ามีเงินก้อนเนี่ย ก็โปะบ้านไปเลยค่ะ เท่าที่จะโปะได้นะคะ วิธีที่ 3 นะคะ การรีไฟแนนซ์ค่ะ การรีไฟแนนซ์จะช่วยได้นะคะ การรีไฟแนนซ์ก็คือการย้ายธนาคารเก่าไปธนาคารใหม่ ธนาคารใหม่เนี่ยจะมีดอกเบี้ยนะคะ ยื่นข้อเสนอมาที่ถูกกว่าค่ะ วิธีที่ 4 นะคะ อย่าสร้างหนี้เพิ่มค่ะ เราต้องมีระเบียบวินัยในตัวเองนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวพื้นที่ทำเลทองใจกลางเมืองสระบุรี คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่กำลังหาบ้านเดี่ยวเป็นของตัวเองนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะพี่จ๋าแนะนำให้รีบมาดูโครงการเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เริ่มเปิดเฟสใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเต็มไวมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ วันนี้พี่จ๋ามีส่วนลดให้นะคะ เอาไปเลยค่ะ หลังละ 20,000 บาทค่ะ ที่สำคัญนะคะพี่จ๋าขอสงวนสิทธิ์นะคะ ให้สำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านจริงๆนะคะ แค่10ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจบ้านเดี่ยวนะคะ อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ